สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPZShin Channel วันนี้เราก็อยู่กันในเกม captaintsubasa Dream Team กันนะครับ มีตู้สุ่มกาชาใหม่เข้ามาวันนี้ เรามาดูกันครับว่าใครเข้ามาไปชมกันครับ
狙いはボール、確実に仕留める。
どんなシュートでも防いでみせる。
ตู้ superdreamcollection เข้ามานะครับ ในตู้ประกอบไปด้วยมัตสึยามะโตลัม ล็อบสัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยวากาบายาชินะครับ ตู้สุ่มกาชานี้ rate 6% นะครับ ฟรีใน multi ที่ 4 แล้วก็การันตี SSR ใน multi ที่ 2 นะครับ วันนี้เรามาดูกันว่า 6,100 Dream Ball ของผมจะหมดไปเท่าไหร่ไปลุ้นกันเลยดีกว่าครับ ไปลุยกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่าครับ โอ้โห multi แรกมามีลุ้งเลยนะครับ แบบนี้ลุ้นกันว่าจะได้หน้าตู้หรือเปล่า
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
โอ้โห แบบนี้มาน่าจะ2นะครับ เฮ้ย หน้าตู้มาจบเลยไหมที่ multi นี้ โอ้โห วากาบายาชิ โอเคครับ ผมยังไม่มีอยู่พอดี ถือว่ารับได้ครับ วากาบายาชิมา1แล้วนะครับ เราไปต่อกันที่ multi ที่2กันเลยดีกว่าครับ multi ที่2การันตีอยู่แล้วนะครับ SSR 1ตัวขอหน้าตู้เลยได้ไหม
してきちゃって。
โอ้โห ไม่ใช่หน้าตู้แอนิเมชันธรรมดาแบบนี้ นึกว่าหน้าตู้จะหมายคนหนึ่งจบเลยนะครับ multi นี้โอ้โหเซ็งจริงไปต่อกันที่ multi ที่3ก็ได้ครับไปเพื่อนๆ multi ที่3เกลือเขาให้เรามาแค่2 multi แรกนะครับ หวังว่าอย่าเอาผมไปเยอะนะครับ ขอร้องละเก็บไว้ตู้อื่นบ้าง ไปต่อกันที่ multi ที่4กันดีกว่าครับเพื่อนๆ
絶対に決める。
よし、ここだ。
Multi ที่ 4 ก็เกลือครับผ่านไป4 multi ข้างตู้มา1ไปลุ้นกันต่อไป
全てが俺の味方だ。
Multi ที่ 5 นี้ก็เหมือนจะเกลือนะครับแต่ไม่แน่ มีไฟเราก็มาลุ้นกันเอ้ยมาหนึ่งมาหนึ่ง โอ้โหเดากันอีกแล้วว่าจะมาตำแหน่งไหนหน้าตู้หรือเปล่านะครับแต่คิดว่าคงไม่ใช่หน้าตู้ โอ้ยไม่ใช่หน้าตู้ครับไม่ใช่หน้าตู้ถือว่าเกลือนะ ไปต่อกันครับไป Multi นี้สบายๆการันตี SSR ครับลุ้นกันว่าหน้าตู้ไหม
俺たちが勝つぞ。
僕もここで負ける気はないよ。
มาแค่หนึ่งนะครับแอนิเมชันโอ้ยจะลุ้นว่ามีกระจกแตกไหมโอ้โหไม่ใช่ครับ ไม่มี ไม่ใช่หน้าตู้อีกแล้วออกก็ดีนะครับแต่ขอออกหน้าตู้หน่อยโอ้ยมาสองเลยนะครับเนี่ยออกดีจริงๆนะแต่ไม่ออกตัวที่เราต้องการเลยครับ ไปต่อกันอีกครับปะ อย่าหมดเยอะ ขอร้อง เก็บบอลมาต้องนานจะหมดภายในแป๊บเดียวนี่ไม่ได้นะครับ
あれを試すんだね。
行くぞナトレーザー。
โอ้โหเกลือ ไป ลุยกันไปต่อ เฮ้ยมีลุงครับ มาแน่นอนหนึ่งหน้าตู้ไหม ออกดีครับ
とサッカーをするのは本当に楽しい。
แต่ไม่ออกตัวที่เราต้องการ โอ้โหแบบนี้น่าจะหวังยากครับ นั่นไงล่ะครับไม่ใช่หน้าตู้โอ้โหไม่เฉียดเลยสักนิด อย่าเอาผมไปเยอะนะครับขอร้องไว้ตู้หน้าบ้าง โอ้โหมีชานกสามมีไฟ
行くぞ
เนต 6% นี่ดีนะครับแต่ 6% เนี่ยขอเรทหน้าตู้สัก 4% 5% ได้ไหมครับ โอ้โหไม่ใช่หน้าตู้อีกแล้วอะ ช่วงนี้ตู้เขามาเยอะ ดาวน์โหลดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ลุงมาอีกแล้วนะครับมาสักทีนะครับมัตสึยามะนายอย่าเล่นตัวเยอะนะครับ เฮ้ยมีหวัง เฮ้ยแตกกระจกแตกลุงมาครับมัตสึยามะ มาเลยแล้วกันนะ มัตสึโอ้โหล็อบสัน โอ้โหผมอยากได้มัตสึยามะอุตส่าห์มีแอนิเมชันที่แบบนี้ทั้งทีในคลิปผมนะครับครั้งแรกที่ผมมีเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้2จาก4ในตู้แล้วนะครับมาลุ้นกันว่ามัตสึยามะจะมาเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆไม่มา multi นี้แน่นอนครับเกลือ
僕もここで負ける気はないよ。
ข้ามเลยละกัน เกลือครับ multi นี้มาลุ้นกัน multi ฟรีต่อกันดีกว่าครับป่ะ โอ้โห จะเกลือ2 multi ติดเลยเหรอเนี่ย นก1กับเกลืออีก4กระสอบเศษ โอ้โห ผ่านมาจากครึ่งทางแล้วนะครับ ถ้าเกิดไปสุดซอยได้ครบ4ตัวหน้าตู้โก้เคมีชานก4เฮ้ยมีไฟไม่แน่ multi นี้อาจจะมาก็ได้ครับ ระลึกชาติแบบนี้ มาครับแต่ไม่ใช่หน้าตู้ เลทออกดีนะ ไปต่อกันครับป่ะ โอ้โห เกือบครึ่งซอยแล้วนะครับรู้สึกว่ากดที่จอมันเจ็บที่ใจกับเจ็บที่ไตอีกแล้วครับตอนนี้ มีไฟ มาอีกครับแต่ไม่รู้ว่าจะหน้าตู้หรือเปล่ามาลุ้นกัน โอ้โหไม่ใช่หน้าตู้ครับออกยากครับ นี่ขนาดเลย 6%นะครับเนี่ย
この右足に宿る虎がしきりにうなり
เคยเจอเรท 10% ออกสนุกมากเลยครับวันหลังเพิ่มสักหน่อยได้ไหมครับสิ้นเดือนนี้เพิ่มเป็นเรท 10% หน่อยได้ไหมครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงครึ่งซอยแล้วนะครับ ยังไม่มีวี่แววของมัตสึยาม่ามาเลย
対に俺たちが勝つぞ。
僕もここで負ける気はないよ。
multi แรกเป็นภาพลวงตาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับหลังๆมาจาก multi แรกนี่ เกลือ โอ้โหเกลืออีกหนึ่งครับปะ อย่าหมดซอยเลยแล้วกันอย่าสุดซอยเลยแล้วกันอย่างน้อยก็มาก่อนก็ดีนะมัตสึ
行くぞ翼くん。おう、美咲くん。
โอ้โห ก็ยังเกลืออยู่นะครับ รู้สึกร้อนขึ้นมาทันทีเลยครับตอนนี้ร้อนยังบอกไม่ถูกเลย ทำไมกดที่จอแต่หัวมันร้อนยังไงก็ไม่รู้ครับเพื่อนๆ เกลือ ข้ามเลย การันตี SSR 1 มาเถอะมัตสึ นายอย่าออกยากเลยครับค่าตัวนายอย่าแพงเลย
全てが俺の味方だ。
โอ้โหเงียบกริบ แต่อย่างน้อยก็ยังมีไฟก็โอเคนะอุ่นใจนิดนึงมาครับ1เฮ้ยแอนิเมชันโอ้โหหยุดอยู่แค่นี้ มูลเลอร์ ผมก็ยังหวังนะว่า multi นี้น่าจะมาครับ แต่เขาก็ทำให้เราผิดหวังโอ้โหเกลือ
僕もここで負ける気はないよ。
ชัดเลยครับข้ามเลยละกัน จะ200แล้วนะครับโอ้โห ถามจริงมีแววว่าจะสุดซอยนะครับ ID นี้ นก2เกลือ8กระสอบโอ้โหเกลือ200ไปแล้วครับพอเริ่มแตะที่200นี่มันรู้สึกเจ็บแล้วรู้สึกสั่นๆกลัวๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ มาอีกแล้วเกลือ ชัด โรเบโตคือสัญลักษณ์แห่งความเกลือของเกมนี้นะครับ เฮ้ย จะได้ไหม multi หน้า อยากจะมาไวๆนะอยากจะให้ได้ไวๆมาเถอะไหว้ละเคลาบ เอ้ยมาลุงครับ
よし、ここだ。
แอนิเมชันจะโอ้โห ไม่โตแล้วเหรอหยุดอยู่แค่นี้เหรอแต่มาสองขอแค่หนึ่งหน้าตู้ได้ไหม ซีโน่
君のチームの守護神となることを約束しよう。
โอ้โห กลัวเราตกเทรนซีโน่เลยให้ตัวนี้มานะครับตัวนี้ก็ยังถือว่าน่าจะพอดูดีหน่อยผมว่าชัดแล้วครับน่าจะสุดซอยจริงๆ ลุงกับช้าน แต่ไม่มีนก
対に俺たちが勝つぞ。
ขอกระจกแตกสักรอบได้ไหมแล้วมาเลยมัตสึ โอ้โหหยุดอยู่แค่นี้ มาอีก2เลทเขาออกดีนะครับแต่ไม่ออกตัวหน้าตู้ที่เราต้องการเลยครับ โอ้โห เก่าเกินไปอันบักกี้ครับ ไปเราไปต่อกันครับไป230แล้วครับตอนนี้ โอ้โหลุงมาอีกแล้วครับกับนกมา4ตัว
行くぞ翼くん。おう、美咲くん。ツインシュートだ。
ปืบมาอีก2ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยขอแลกแค่1ได้ไหม หน้าตู้มัตสึได้ไหมครับ ป้าบเฮียวงาโคจิโร่
しきりにうなり声を上げているんだ。
Tsubasa เก่าเกิน ตอกย้ำความเกลือไปอีก1 multi นะครับและก็ตอกย้ำการที่เราจะไปสุดซอยอีก1 multi ครับเกลือ rate เขาก็ออกดีนะครับ260ครับ multi นี้ มัตสึมาเถอะ
絶対に決める。
よし、ここだ。
มากระจกแตกไหม เนี่ยมาอีก2ครับ โอ้โหซีโน่เก่ามาอีก2แต่ไม่ใช่หน้าตู้ นี่คือรวมโกรุ่นแรกครับ270เกลือครับ multi นี้
なんだかワクワクしてきちゃって。
ข้ามเลยละกัน มาเกลือจ้าด อีก3 multi สุดท้าย เราจะดีใจไหมถ้ามัตสึมา multi นี้ก็ยังต้องลุ้นกันนะครับว่าจะดีใจหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่ามา
絶対に俺たちが勝つぞ。
โอ้ยออกยากครับหน้าตู้ ข้ามเลยแล้วกันไป2 multi สุดท้ายครับอย่างน้อยโตลำมาก่อนก็ดีนะมา นกมาแบบนี้มีไฟโอเค
なんだかワクワクしてきちゃって。
โตลัม ไม่เอามัตสึก็ได้เอาโตลัมมาก่อนนะ โอ้โหไม่มีแถมแน่นอนครับ จานโล และก็ไม่ใช่หน้าตู้ด้วย โอ้ยออกยากจริงมัตสึ คราวที่แล้วไอดีนี้ผมก็สุดซอยไปนะครับ ที่ผมสุ่มอาโออิชิโงเมาตินี้จะได้โตลำไหมอย่าตอกย้ำความเกลือสุดซอยเลยแล้วกันนะครับอย่างน้อยมาอีกสักหนึ่งก็ยังดี
絶対に決める。
よし、ここだ。
เฮ้ยมาลุ้นกันเมาตินี้ จะโตไหมไม่โตโอ้โหเจ็บ เจ็บจริง เกลือ โหถามจริงล้างตู้อีกหนึ่งตู้ติดกันเลยนะครับ2ตู้ติดแล้วตู้แรกก็คืออาโออิชิโงตู้ที่2ก็คือมัตสึยามะ สิ้นเดือนนี้ถ้าตัวเต็งๆตึงๆมาอย่าล้างตู้เลยนะผมขอละครับเพื่อนๆก็ได้เห็นความเกลือในการสุ่มตู้ Super Dream Collection ของผมไปแล้วนะครับขอคนละ1ไลค์คนละ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยได้ไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่สุ่มตู้นี้แล้วสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าหมดไปคนละกี่ดีบอลสุดซอยกันหรือเปล่านะครับแล้วเราจะมาสุ่ม gacha สนุกๆให้ดูกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันบ๊ายบายไปแล้วครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคน